สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอ เหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทิมรุ่นแรกนะฮะเป็นพิมพ์เล็กนะฮะ เหรียญน้ำเต้ารุ่นแรกหลังเรียบ เป็นเนื้อ อัลปาก้านะครับ ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ สร้างประมาณปีพศสองพันห้าร้อยแปดนะอันนี้ไม่ได้ชุบนิกเกิลนะฮะ เป็น อ่า เป็นเนื้อ อัลปาก้านะครับ ตอนแรกว่าดูเป็นเนื้อเงินเนี่ย ให้ดูนะ ลักษณะของเหรียญ ก็ผ่านการใช้มานะฮะก็ ข้างหลังก็จะเขียนว่าที่ระลึกหลวงพ่อทิมนะฮะ แล้วก็เป็นยันใบพัดอิสวาสุแล้วก็มีอุเนี่ยฮะ อันนี้ก็เป็นรอยอตัดโบราณสมัยปีศูนย์แปด พระของหลวงปู่ทิมรุ่นแรกนะฮะก็มีสร้างออกมา มากมายนะฮะ ก็ให้ดูนะฮะหลวงปู่ทิมด้านหน้านะฮะ พระครูภาวนาพิรัตทิมนะ ก็ มะ อะ อุชัดเจนนะฮะให้ดูความ ความสวยระดับนี่นี่นี่ เขาให้ดูรอยตะไบตรงนี้นะฮะ ดูตำหนิรอยตะไบตรงนี้กับ ตรงนี้นะหันหันมาก็จะมี ท่านนี้ก็ดูเห็นอย่างนี้ก็ดูง่ายสบายใจเลยฮะเล่นได้นี่รอยตัด ด้านข้างอีกข้างก็เป็นอย่างนี้แต่ว่า เขาจะดูตรงนี้นะดู ดู รอยเลื่อยรอยตัดของเหรียญนะปี สองพันห้าร้อยแปดนะหลวงปู่ทิม เหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์เขาบอกว่า เป็นเหรียญที่ มี พุทธคุณนะ เป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเกี่ยวกับด้านเรื่องเมตตา คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัยเหรียญรุ่นแรกเหรียญถือมียานบารมีของหลวงปู่ทิมนะฮะ ก็ท่านก็เสกทางด้าน เมตตาค้าขายไว้ด้วยนะฮะก็ เนี่ยครบทุกด้านหลวงปู่ทิม ให้ดูลักษณะของเหรียญนะฮะ พระชุดนี้หลวงปู่ทิมท่านเมตตาปลุกเสกยาวนานเป็นหนึ่งพรรษานะฮะเป็นเหรียญยอดนิยมของ ผู้คนในพื้นที่และลูกศิษย์ใกล้ชิดนะ ก็หายากหน่อยอยู่สักหน่อยนะครับ สมัยก่อนเขา เล่นหากันเป็นหลักแสนนะฮะเหรียญรุ่นนี้นะฮะถึงจะเป็นเหรียญเล็ก เหรียญ น้ำเต้าเล็กนะฮะแต่ว่า พุทธคุณหลักล้านนะฮะ ดีหมดทุกอย่าง สาเหตุที่สร้างนะเขาบอกว่าสร้างจำนวนน้อยสร้างประมาณห้าร้อยเหรียญนะฮะ จัดสร้างออกมาเป็นเหรียญรุ่นแรกพร้อมกับแหนบ กับ รุ่นที่มีแหนบสั้นด้วยนะฮะ ในปีสองพัน แปดนะรายได้ทั้งหมดนำมาทำบุญ สร้างกุฏิหลังใหม่ให้หลวงปู่ทิมนะและซื้อเครื่องปั่นไฟให้กับวัดละหารไร่ในสมัยนั้นนะ ก็ สมัยนั้นก็ เหรียญนี่ก็เริ่มพัฒนาสร้างขึ้นมา มากมายนะก็เหรียญหลวงปู่ทิมก็เป็นที่นิยมกัน ในหมู่ลูกศิษย์และคนเล่นหาที่รู้จักศรัทธาหลวงปู่ทิม ก็มานำเสนอเพียงเท่านี้นะฮะให้ดู เผื่อใครเจอในสนามนะ ก็ เนี่ยแบบนี้เลยนะฮะ ก็ ส่องปุ๊บ พลิกมาด้านข้างตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ ขยักรอยตัดเนี่ย ถ้ามีก็ เช่า ได้เลยครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบ นูนขึ้นมานะฮะแล้วเขียนหลวงปู่ทิมที่ระลึกนะฮะดูง่ายนะฮะถ้าดู ถ้าจำดูคลิปผมจำแล้วก็จะจะสบายเลยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับ